สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสมองสุบอนสบายดี เอฟ ซี ทางแพง
อ่าขึ้น
ก็
พอ
กำลังสิไปเฮือนพอลูกโฮกพี่น้องเอ้ย ฝนมาตกหลัดทางก่อน
แม่ปานชื่อมันคือลาน ห้องอาการ
โอ้ยพี่น้องแต่ปูบอยเพิ่นมุ่งหน้าไปก่อนเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นใส่เสื้อกันฝนไปแล้ว ฝนตกก็ลุยเพิ่นว่า ฝนตกก็แข่งน้ำแกงก็ลุยเพิ่นก็ แต่บ่าวขวัญกับทีมงานนี่ก็ยังบ่ทันไปพี่น้อง ก็รอให้ฝนเซาซะก่อนเพราะว่าห้ามบ่มีเสื้อกันฝน
โอ้ต้องปล่อยแห้งกันเลย
ตอนนี้ก็บ่าวขวัญก็มาอยู่ที่บ้านเจ๊เกาเหลาพี่น้อง
เอาทุกอย่างแล้ว
กำลังพูดคุยเรื่อง
สบายดีพี่น้อง
ซื้อโทรศัพท์พี่น้องเอ้ย
ลองกล้องใหม่
ลองกล้องใหม่พี่น้อง แต่ก็ยังจ่าย แต่ก็ยังจ่ายบ่ทันเบิดดอกพี่น้องเอ้ยดาวดาว ดาวหัวหน้าไปก่อน
เมื่อหนาเรามีเสือกันฝน
แมน
หอด
นี่คือสายบุญพี่น้องเอ้ยกำลังสิไป บ้านพอลูกโคกแต่ก็ เกิดเหตุบ่คาดคิดพี่น้องเพราะว่าพายุมาก่อน
เจ้าเบิร์ดมาถึงว่า ลูกคนมีในคน โอ้ ลูกคนอ่าต้องลง ลายเธอถึงเยอะ ว่านั่นได้
ก็พากันมาแวะที่บ้านเจ้ เกาเหลาพี่น้องเอ้ย
ตั้งแต่เล่นมาก
เบิ่งดูของนางเป็นสีอ่ะ
ใช่
เอาออกมา
ใช่ใช่ก็ไม่จะเล่นมาแต่
เป็นไปที่สุดหาย มันจะเป็นที่เขาเรายังนำถูกคนตาย
อ่า
หาจะจะจะไปเจ้า
เออเป็นว่าไปเป็นว่าไปเออ
ไปใส่
ขับป่าเขาดบหน้าพระพุทธเจ้า
อ่าผู้ชายจะต่อยว่า
อืม คลิปนี้พอลง
บ่าวมู ตกลงเฮาสิได้ไปอยู่บ่นี่
โอ้ได้ไปได้ไป
ได้ไปว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
มันไก่เศร้า
ให้มันเศร้าเลยเด้
ฝนใกล้สิเซาแล้ว
แม่
กะปะว่าก็สิลองไปเบิ่งพ่อลูกหกว่าสิเป็นจังไดบ่เคยไปเห็นเลยเนาะ
เฮ้ยงง
บ่เคยพี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นใช้ชีวิตแบบใดได้เบิ่งแต่ในคลิปว่าซั่น
ทำเก็บได้เดี๋ยวเราน้ำหัวหน้าว่าพอน้ำน้ำ
เปิดได้แล้วบ้าน
พาไปใส่กับไป
อืม
บนนั้นไปแล้วได้
ก็ไปลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย
จำได้แต่สนาม
เวลาฝนตกจังซี่ว่าเพิ่นสิไปอยู่จังใดกินจังใดพี่น้อง เฮาก็อยากไปฮู้ไปเห็นว่า เพิ่นใช้ชีวิตแบบใดตอนฝนตกแบบว่า
อืม
หาก็ได้พาใหม่ได้ยินว่า
สำคัญนะผม จากที่ต้องศึกษาหาทำไมให้ได้ ฟังแล้ว
คุณเรียนแล้ว อ่ามันเดี๋ยวอาจจะเมื่อไปอาจจะในงานแล้วว่าครับ
แม่
มีเดียวกัน เดียวกัน
เอาว่า
เดียวกันอืม
ไปนั่ง
นี่คือกันแล้ว
ลง
เสือมาเขาจะมาใส่ มา
ช่วงนั้นก็ไม่ใช่
ใช่ที่จะ
อันนี้ก็มากับมาตัวอันเคสตัวเขาแถมมาเอง
เดียว
เอาไปใส่มันมา
โอ้โหหัวดีเดียว งามครับบ้าน โอ้
นี่นะ
บ้าน
อันมาเติมอันเคสตัวเขาแถมมา
อืม
มันบ่งามบ่มาแห้งโหมันยิงปืน เอาอันฟางนี่ใส่ดีกว่า
มากเลย
มา มา มามาไล่มา
ได้เลย
คือความ ตัวอย่าง มันว่า
เขาไปตาม
ไม่ละ
ที่ไล่
เราเพิ่มไป
เรียนตัวเขาในเรื่อง ประมาณแห้ง แล้วก็กองเรียนมา
ระวังว่า จะหา
พาเบียร์ นี่เก้าพัน
เรือตัว
สาวจอยนี่เว้าหยังก็มั่นใจไปเบิดเนาะเดี๋ยวนี้เพราะว่า
อ๋อช่างผมจะได้เงิน
ซ่องเพิ่นสิได้เงินพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนเว้าหยังเพิ่นก็สิบ่ยิ้มบ่หัวดอกพี่น้อง
เอาตลอดบ่
แม่น
นั่งบอกว่าถูกเขาตาย
แต่เดี๋ยวนี้
นั่งหา
เว้าบ่สมพอหัวก็หัว
ตาย
ไว้ทาง
ยามที่
อันคลิปเก่ามาลงหมด
ไปสี่หาปี
ตา ตาใจ ไม่น่าเงียบเลยนะ
ได้ได้ได้อี
อ่ะกินมันได้บ่
มันยังจีบกันอยู่
อืมมีท่านผู้ชมอีกอ่ะ
ไม่ได้กิน
เป็นเราก็ได้แห้งสาวทำไมวะอืม
ลงได้กิน
โทรมึงดูโทรมึงดูค่ะ
อันนั้นขีดถ่ายไว้
รับหาอืม
อาโทรไปค่ะหับ
หาก็เอามาลง
อืม
ค่ะเราหับ
อันนี้ก็
แล้วก็หาแบบ
ขีบอันนี้ก็แต่เมื่อวานอันนี้ก็สองสามมื้อหาก็เอามาลง
โอ้ยมือใส่ไปมือกันห้ามตอบอืมมีอาเซียเข้าไปแล้วอาเซียเข้าไปแล้วห้ามตอบคือจะ
หาก็ลง
ถ้าจะ
หนึ่งชั่วโมง
ละ
เอามาดูมามา
ลงติดติด
ไปแกล้งคน
หาก็ลงหาลง
มาลุ้นนำกันพี่น้องว่าเจ้เพิ่นสิโทรไปหาผู้ใดพี่น้องเอ้ย
โทรไปแกล้งผู้บ่าวพ่อจอย
สี่ห้าเมื่อไหร่บ่โทรหาเราสิเบิ้ง
สี่ห้ามื้อแหละ
สี่ห้ามื้อพี่น้อง
กินฮอดอยู่
นะ
กินฮอดอยู่
ตัวได้เฟสเราน่ะ
จะเอเอาไปสักทีนะ
มาจ้อยเจ้ากินฮอดเขาอยู่
ฮะ เอาเขาเขาเขาก็มีสิทธิ์สาวเนาะ
บ่
เนาะเอาให้โสดเนาะ
ตอนนี้นางเลิศมากเลยพี่น้องเอ้ย
ดีได้ในโยกอันโทษใส่อินเทอร์เน็ตแค่เหมือนโทษเติมเงินนี่เจ้าจอยนี่
นางเลิศมาก
อืม
ร้อนตูดพี่น้อง
มาอินเทอร์เน็ตกันสามมื้อเท่านั้น
จังหวะเติมลงคลิป
ตาศึกศึกษาศึกษาพี่น้องเอ้ยเออเลิกพิมพ์เมื่อซามันจะซา
ใช้จักยามันบ่กดบ่ถึงเลย มันอยู่ไว้นะ
เรียกไปน้องหัดตายตายตาย
เราบ่ได้หักเป็นเพื่อนบ่
ครับเป็นเพื่อนจ้า
เป็นคือกันอยู่บ่เวลาเขาสั่งโฆษณาเนี่ยมัน
แต่ซันมา แต่ซันไม่โทรหาเรา แต่ซันไม่โทรหาเรานะ
ติดอยู่
เออมันเปิดงาน
เออ
เราพาไปตึกแห
เป็นไปกับเป็น
อันนี้นะเมื่อวานนี่ของเพิ่น
เป็นยัง
เขาเบิ่งจนเจ็ดแปดร้อยแล้วยังบ่ได้เปิด
คอยเขาเปิดแล้วคือจะว่าให้เปิดมันบ่เปิด
เปิดแต่มัน ต้องเฮาเฮ็ดต้องเฮาต้องเฮ็ดสามสี่เทื่อมันจังสิได้
ตาย
เออฮับฮับ
พักอิสลาวะ
เปิดเปิดฮับกับเบิ่งฮับบ่เผาลงขีดเฮาต้องหลอกไว้ซะก่อน
บ่บ่พาวบ่แม่นว่าบ่พาวบ่พาวคนเฮา
อันนี้
มันจังสิเห็น
หลอกไว้ซะก่อนเขียนว่า
บอกนั่นแหละ
หลอกอันส่วนตัวไว้ จะมาเปิดขันโฆษณาโอเคเรียบร้อยถูกต้องเห็น
อืม
สาธารณะ
ติดเฉยใจ
บ่
พอวิทย์นอน
เริ่มติดเลยพี่น้องเอ้ย
เปิดไว้อะไรกันแล้ว
สิเกิดหยังขึ้นกับสาวจอย
ว่าเจ็ดแปด
มาลุ้นมาส้มนำกันพี่น้อง
มันมาเบิ่งเอ้ายังบ่ได้เปิดสั่งอันนั้นเข้าไปเปิดจนได้สามสี่เทื่อ
ผู้บ่าวจ้า
เจ๊สายแดกกำลังสิแกล้งสาวจอยพี่น้อง
นี่ได้นี่ให้ก็ได้
ในขณะนี้
มึงเด้
เปิดเปิดน่ะมันติดบ่ได้ต้องได้เปิดไหม
โอ้โห
ผู้บ่าว
เปิด
จอยจอย
เปิดไว้แล้วได้ก่อน
นี่ขอทำมาแม่
มีสัญญาณปะ
เนี่ยได้อยู่บ่
สัญญาณบ่มีพี่น้อง
บัดเฮาเปิดไว้ เฮาเข้าไป
ติดแต่ว่าสัญญาณบ่มีทางเขาบ่มีบ่
อ้าวแล้วเดี๋ยววันงานอยู่สิ
แล้วก็โฆษณา
มีสัญญาณปะ
ผมบอก
เพราะฝนตกแห้งขนาดนี้พี่น้องเอ้ย
บ่ได้เฮ็ดหลายเทื่อนะ
มันจะขี่คุยลายสาวชอบนั่น
คอยไปเปิดนั่นนี่ได้เลย
โทรหาบอกน้ำมันแน่
เปิดนั่นนี่ได้ ถ้าเปิดนั่นนี่ได้ก็บอกว่า
อ้าว
ไปต่อ
แต่ว่ามันไม่เปิดเอง
ตาหล่อ
หน้าหล่อ
ปิ่นมาดู ปิ่นมาดูฮะ
เอง
เดี๋ยวนะ
อุ้ยพี่น้องเอ้ย ที่แท้นึกว่าไพ่
รอ
เฮาก็สิบ่บอกดอกว่าไพ่พี่น้อง
ไม่ไก่ไม่ทอดขอลูกหาไปเยอะอยู่แล้ว
คิดว่าพ้นสิตกพี่น้องเอ้ย เฮาคิดว่าพ้นสิเศร้าสุดท้าย
เฮ้ยครับ
มาซ้ำอีก
บ้านไหนก็ทำหมด
คะแนนนี่คือสิบ่ได้ไปดอกพี่น้องเอ้ย บ่ฟันกันสิได้ลาคลิปแต่เพียงเท่านี้จังได๋ก็พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี